สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่หลีนะคะ
อ่าสำหรับเรานะครับชื่อพี่เจ๋งนะครับ
ในตัวสถาปัตยกรรมเนี่ยก็จะแบ่งย่อยเป็นสี่สาขาข้างในอีกทีหนึ่งอย่างแรกเลยคือสถาปัตยกรรมหลักนะคะ ตัวสถาปัตยกรรมหลักก็คือเกี่ยวกับพวกอาคารที่อยู่อาศัยอ่าอย่างนี้เป็นตัวอย่าง วันนี้ก็จะเป็นบ้านเป็นอาคารที่อยู่อาศัย ก็ หน้าที่ของสถาปนิกก็คือออกแบบอาคารให้สวยงามน่าอยู่นะคะอ่ะต่อมาก็คืองานหลักๆของ landscape ก็คือ การวางผังเบื้องต้น อย่างเช่น ตัดถนนเข้าไปยังไง จากสนามกอล์ฟบ้านต้องอยู่ตรงไหน หรือ อ่าถ้ายกตัวอย่างง่ายเหมือนรีสอร์ทอะค่ะ รีสอร์ททางเข้าเป็นยังไง บ้านอยู่ไหน service เช่นแม่บงแม่บ้าน ทางเข้าเขาทิ้งขยงทิ้งขยะเขาทำเขาต้องเข้าออกทางไหนเพื่อไม่ให้คนเข้าไปพักอะเห็นของที่มันไม่น่าดูตรงนั้น อันนี้ก็จะเป็นงานการวางผังของตัวภูมิสถาปัตยกรรมนะคะ อ่ะต่อมาผังเมือง ผังเมืองนี้ก็จะจะเป็นภาพใหญ่ๆมากๆ เช่น สมมุติว่า บ้านเราโดนระเบิด ลงตู้ขีปนาวุธเหมือนฮิโรชิมาแล้วทุกอย่างราบพินาศก่อนเราต้องสร้างเมืองใหม่ คนที่เป็นนักออกแบบวางผังเมืองอ่ะสิ่งที่เขาจะต้องคำนึงอย่างแรกเลย เราต้องรู้เรื่องว่าการวางผัง อย่างเช่น สาธารณูปโภคอ่ะต่อมา สายกรรมภายในนะคะ ก็คือเป็นการออกแบบข้างข้างในห้องข้างในบ้าน ก็คืออันเนี้ยการตกแต่งภายในอ่ะมันก็จะมีก็เป็นสเกลเล็กลงมาก็คือภายในห้องภายในบ้านภายในอาคาร อย่างที่สองคือ public space public space เช่น ห้างสรรพสินค้า สเตเดียมใหญ่ๆ อย่างเงี้ยนะคะ
อ่าวิชาออกแบบนิเทศศิลป์มันก็จะเป็นการปูพื้นฐานของการสร้างสิ่งที่เรียกว่าไอเดียหรือความคิดสร้างสรรค์นะครับซะเป็นส่วนมากอ่ะก็มาเริ่มจากการที่อ่าการวางองค์ประกอบ มันเป็นมันเป็นพื้นฐาน อันนี้เราจะพูดถึงพื้นฐานที่เจาะลึกลงไปในสาขาวิชานิดนึงนะฮะก็คือการวางองค์ประกอบ องค์ประกอบสำคัญยังไง การวางองค์ประกอบ อย่างเช่นเราอาจจะยกตัวอย่างถึงไอ้วงกลมด้านบนหัวคุณที่มัน ที่มันสว่างๆเนี่ยครับ คือเนี่ยมันมีทั้งฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็มีดีไซน์หรือว่ามีไอเดียในการใช้งานของมัน แล้วก็มีความสวยงามด้วยนะครับ
เรามองว่าศิลปินอ่ะก็คือวาดรูปสวยๆออกมาหนึ่งรูปใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่เล่นจิตรกรรมอ่ะจะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเราต้องวาดรูปให้เหมือนแบบเหมือนเป๊ะวาดคนวาดอะไรให้เหมือนอ่ะคือไอ้พวกเนี้ยมันเป็นพื้นฐานทักษะที่ที่คนเรียนสายเนี้ยต้องทำได้อยู่แล้วแล้วเขาใช้ไอ้ความสามารถเนี้ยแหละไปสร้างสรรค์ทำงานแต่ว่าในในปัจจุบันเนี้ยอย่างที่คณะที่พี่เจ๋งสอนนะคะของลาดกระบังเขาก็เริ่มมีการปรับหลักสูตรแล้วเพราะว่าคนที่เรียนจิตรกรรมจบมาก็บอกว่าไส้แห้งไม่มีไม่มีงานเพราะว่ามันเป็นงานแบบจิตรกรอะแล้วคนไทยอะจะไม่ค่อยเหมือนกับว่าไม่ค่อยอินกับความเป็นจิตรกรการเขียนรูปอย่างเงี้ยเขาก็เลยเริ่มปรับให้เอาส่วนเนี้ยมาทำงานกับพวกคอมพิวเตอร์ด้วยถ้ามองแล้วมันจะคล้ายๆนิเทศศิลป์ก็คือมีการดีไซน์มีมีการใช้เทคโนโลยีมัลติมีเดียมีอะไรเข้ามาทำวิดีโอทำอะไรพวกเนี้ยเพิ่มเข้ามา
อ่ะส่วนใหญ่นิเทศศิลป์มันจะเริ่มต้นด้วยการอ่าวางองค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบของภาพการใช้สี หรือว่าวิธีของพื้นฐานต่างๆ ที่เราจะสามารถเรียนรู้ไปสู่การออกแบบหรือภาพในการเกิดขึ้นของไอเดียของเราได้นะครับ
ถ้าใครสนใจพอเห็นแนวทางไปสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้แล้วก็คอยติดตามเรื่องการสอบว่าเขามีอะไรยังไงแล้วก็แนะนำถ้าใครถ้าใครรู้สึกสนใจจริงๆนะแล้วอยากรู้จริงๆว่าเฮ้ยจริงๆแล้วว่าถ้าเราจะเลือกเรียนอันเนี้ยมันมันใช่ไหมสำหรับเราอ่ะแล้วมันถูกใจหรือเปล่าพี่แนะนำให้ให้เราอ่ะไปตามค่ายมหาลัยค่ายมหาลัยอ่ะคือเราไม่จำเป็นต้องต้องแบบว่าเฮ้ยเรายังไม่เคยไม่เคยเรียนด้านนี้เราว่าไม่เป็นอ่ะไม่เป็นไรเราไปค่ายมหาลัยสิ่งที่เราได้อย่างแรกเลยนะคืออย่างแรกเลยเราจะเห็นบรรยากาศการเรียนข้างในว่าเขาเรียนกันยังไงเราได้เข้าไปดูตัวงานจริงๆว่าเฮ้ยงานอ่ะอย่างเงี้ยเราเรียนเราต้องทำอย่างเงี้ยเลยอ่ะเราจะได้เข้าใจจริงๆว่าอันเนี้ยแม่งใช่จริงหรือเปล่าสำหรับเรา